มือถือข้อมูลเต็มถ่ายไปเมมคอมง่ายเพื่อนๆใช้มือถือไปเรื่อยๆมีทั้งรูปถ่ายมีทั้งวิดีโอข้อมูลเยอะข้อมูลจะเต็มมือถือหรือต้องการที่จะถ่ายโอนไปกับคอมพิวเตอร์เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ ShareMe ในการต่อกับมือถือและคอมพิวเตอร์ของเพื่อนโดยที่ว่าไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยากมีขั้นตอนและวิธีอย่างไรไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆสามารถดูได้ว่ามือถือคอมพิวเตอร์ของเพื่อนต่อด้วย Wi-Fi ไหมก็คือดูที่ตัวเครื่องเลยว่าจะมีตัว USB ของ Wi-Fi ไหมหรือจะดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ก็ดูที่ตัวนี้ที่มุมด้านล่างขวาก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Wi-Fi ตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้การสำรองข้อมูลได้ที่มือถือของเพื่อนๆให้เพื่อนไปที่ Play Store แล้วไปที่ด้านบนพิมพ์คำว่า ShareMe ติดกันเลยแล้วเราก็มีตัวแนะนำเพื่อนๆก็จิ้มตัวแรกเลย จากนั้นทำการติดตั้งจากนั้นกดที่ปุ่มยอมรับ แล้วก็เข้าร่วมแล้วก็ถัดไปแล้วก็อนุญาตให้เข้าถึงทุกไฟล์ ตอนนี้มันก็จะเห็นในไฟล์มือถือของเพื่อนๆเราจะทำการเลือกที่ตัวส่งเมื่อเราเข้าไปในหน้าของ ShareMe แล้วเพื่อนๆให้กดไปที่ปุ่ม3ขีดด้านมุมขวาบนและเพื่อนไปเลือกที่แชร์ไปยัง PC และกดปุ่มเริ่มแล้วไปที่ปุ่มป้องกันรหัสผ่านให้จดจำตัวเลือกนี้แล้วกดตกลงหลังจากนั้นที่โปรแกรมที่แอปของ ShareMe มันจะขึ้น IP address ซึ่งเป็น IP address ของมือถือก็คือ 192.168.1.107 เป็นขีด2ตัวแล้วก็ 2121 ให้เพื่อนไปพิมพ์ที่คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆให้เราพิมพ์ตามเหมือนมือถือเป๊ปเลยก็คือ FTP ไอปา colon 2ตัว 192.168.1.107 ไข่ปลา2121 แล้วกด enter อันนี้ก็จะเข้ารหัสผ่านที่เพื่อนๆตั้งไว้บนมือถือเพื่อนก็คือชื่อผมแล้วกด log on เข้าไปมันก็จะเข้าไปสู่ข้อมูลมือถือต่างๆของผมแล้วจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการสำรองข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอต่างๆที่ผมได้ทำไว้ก็จะเป็นรูปภาพหรือจะเป็นไฟล์ PDF ต่างๆก็สามารถที่จะลงคอมพิวเตอร์ได้แล้ว